แฟนผู้ชมผู้ทรงเกียรติที่เคารพรักครับณช่วงการนี้พบกับเป้ผู้นำทีมงานการแสดงครับ ซันวงศธร และ พบนะครับท่านพบแล้วกับ ซันวงศธรครับ พบนะครับกับซันวงศธรขอเสียงปรบมือนะครับ อ๋อผิดครับนี่คือคุณต้าสาธุครับ และน้องอาร์ตนะครับ
ยามมีผู้คนยกย่อง มีทองคนมองว่าดี ดูคน เขาดูกันที ชั่วดีหรือศักดิ์ศรีเงินตรา โลกเราก้าวรำด้วยความเจริญ แต่ใจคนกับถอยไม่เดินตาม แบ่งแย่งแข่งขันทำเลวทราม สิ้นความเป็นคน ไร้ราคา ดีชั่ว ก็ตัวทำสูงต่ำ เพราะทำตัว เห็นกงจัก เป็นดอกบัว ทำชั่วจนชาชิน สวัสดีครับ
บทบาทการแสดงของผู้นำทีมงานการแสดงครับซันวงศธร
โอ้ ไม่กล้าออกเทียบเลย ยามมีผู้คนยกย่อง มีทองคนมองว่าดี ดูคนละเขาดูกันที่ ชั่วดีหรือศักดิ์ศรีเงินตรามา โลกเราก้าวรำด้วยความเจริญแต่ใจคนกับถอยไม่เดินตาม แบ่งแย่งแข่งขันทำเลวทราม สิ้นความเป็นคนไร้ราคา ดีชั่ว ก็ตัวทำสูงต่ำ เพราะทำตัว เห็นกงจัก เป็นดอกบัว ทำชั่วจนชาชินจ้ะ โลกวกเวียนวน ใจคนวุ่นวายทำดีก็ว่าร้ายเหมือนว่า ทำดีท่วมทน ไม่พ้นคนนินทา สร้างเรื่องดราม่า มองมน บ้างเปิดประเด็นว่าผมเป็นแมงดา บางเปิดประเด็น ว่าผมเป็นแมงดา บางก็ดราม่าไม่แมน ขำอะไรอ่ะ ตลกเหรอ บางก็ดราม่า ไม่แมน บางก็ว่าซันเป็นแค่ตัวแทนนินทากันแน่น ท่วมทน จะด่ามาล้านคำเฮ้ยผมก็ทำเพื่อครอบครัวจะด่ามาล้านคำผมก็ทำเพื่อครอบครัวและหน้าที่ของหัวหน้าคน ครับผม
พบกับน้องซันวงศธรนะ
สวัสดีครับผมซันวงศธรครับ
ไม่ใช่ ร้องเป็นกรสิแต่งหน้าทำไมน่ารักมั้งเนี่ยหมูเด้งปะ
อ้าวเหรอ โอ้ ซันให้ถามจริงๆเถอะ
จ้ะ
มึงหากูมาฆ่าปะเนี่ย
ไม่ได้หาคุณดูประมาณลิเกผมกับทีมงานคุณด้วยลิเกผมเนี่ยเอามาแค่บางส่วนเหมือนมารับเชิญแพรวๆอะไรก็ไม่รู้วันนี้
เอาไหนบอกว่ามาจะให้เป็นพระเอกไง
นี่ไงพระเอก โชว์กรซะหน่อยฟังลิเกจากน้องต้าสาธุครับผม นิดนึงล้อเนื้อเหรอ
ใช่นี่ เดี๋ยวคุณรอคุณรับมาลัยก่อน
เอา มา ทุกคนครับเราไม่ได้ซ้อมเลยนะครับเก่งมากรอดู มาครับมิวสิก
ยกมือขึ้นทาบกราบวันทา
เสียงดี
ผมนิตาแสงทอง มาเล่นมารำมาร้อง กราบแม่ผิวผ่องฟังผม ถ้าไม่ชอบก็อย่าแช่ง ถ้าไม่ชอบก็อย่าแช่ง โปรดจงใจแข็งใจชม
เสียงดีไม่เหมือนนิสัย อ่ะลาดิเกิงให้น้องหน่อยครับผม น้องฮาร์ด
หมอลำเรียงรายใจเรียมเร ฝากแฟนลิเกกันเสียก่อน
สุดยอด
ให้เสียงดังก้องร้องคำกลอน ให้รักกลับย้อน ยกย่อง ทีมงานแพรวพราวผุดผาด ฝากชื่อน้องฮาร์ด แสงทอง
ก่อนอื่นเลยนะครับก็สวัสดีพี่น้องแฟนคลับบ้าน SP แฟนคลับบ้านแสงทองและพี่น้องทางกลุ่มปิดทุกๆท่านอันเป็นที่รักด้วยนะครับวันนี้อาจจะผิดพลาดประการใดของประธานภัยด้วยแต่ต้องขอพูดออกตัวก่อนเลยครับว่า
ครับ
เราทั้งทีมงานเนี่ยค่อนข้างที่เวลาซ้อมน้อยมีเพียงแค่เมื่อวานจดกลอนให้เราไม่ได้ซ้อมมาเลยนะครับน้องฮาร์ดเองก็เพิ่งได้ก่อนเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ความสามารถผมต้องบอกว่าเราไม่ได้เก่งแค่พื้นเพความอีสานต้องยอมรับว่าบ้านแสงทองทำได้หลายอย่างมากปรบมือให้บ้านแสงทองหน่อยครับ เมื่อสักครู่ตกใจที่นางเอกออกมาเมื่อกี้บอกไม่เป็นไร ครูบาอาจารย์อย่างที่บอกนะครับว่า
ครับ
เราเคารพครูบาอาจารย์เรามีครูบาอาจารย์บางที ไหว้พ่อแก่แต่แล้วแต่ความเชื่อแต่เราเชื่อแบบนั้นนะครับแต่พอได้ไหว้แล้วเป็นไงครับความเป็นแพรวพราวผ่องใสเหลือเกิน
ครับผม ครับ ผ่องใส
ใช
อันนี้คุณชมเขาคุณชอบเขาไหมครับ
่ ชอบครับ
อืม คุณรักเขาจริงๆไหมครับคุณซัน
อะไรในเรื่องนี่ ชีวิตคนเราเกิดมาเนี่ย
ครับ
น้องรับรางวัลก่อนลูกไป นี่น้องช่วงนี้ ได้มาแสดงเพราะว่าลาโรงเรียนด้วยแล้วช่วงหยุดด้วยปิดเทอม
อืม ปิดแล้วปิดฤดูปิดเทอมแล้ว
ปิดเทอมเหรอ ปิดเทอมเราปิดเมื่อไหร่
โอ้ผมไม่ได้เรียนแล้วครับ
อ๋อเห็นหน้าเด็กไง
โอ้ยคุณพูดดีนะคุณซันแต่เรื่องหน้าผมเป็นพระเอกได้ไหม
ครับ ได้
ผมโทรหาลูกเมื่อตอนเย็น
คุณ
ผมโทรหาลูกเมื่อตอนเย็นน่ะ
ว่าไง ว่า
ตอนนี้แม่โอ้3 ชั่วโมงยังไม่หยุดร้องไห้เลยเนี่ย
<laughs> คิดถึงพ่อเมื่อกี้คุณเบ้งตะโกนมาคุณต้าเสียงดีมากเลยเสียงดีไม่เหมือนนิสัยตะโกนมา
ว่า โอ้ย
ทำไงกับเขาดี
คุณเบนออกมาให้ผมตบหน่อยครับ
ตบหน้าเหรอ
ตบกระบาลครับ
<laughs> ครับผมก็ชื่นชมนะครับ
มา ครับ
เข้าในท้องเรื่องดีกว่าครับผมมีชื่อว่าน้อยครับผม คุณมีชื่อว่าอะไร
ผมมีชื่อว่าต้าครับ
ชื่อต้าเลยเนาะ
ใช่จ้ะ
ครับผม แล้วน้องล่ะชื่ออะไรน้อง น้องชื่ออะไรน้อง
ลินลี่หรือเปล่าลูก
ไม่ใช่ถามให้เขาพูดก่อน
เออน้องชื่ออะไรครับ เอาน้องถ่ายรูปก่อน
อ๋อโอเคโอเค ครับผม
อ๋อ
โอเค
ได้มาก
ฝากด้วยนะทุกคนนะครับ เรื่องหลากหลายเรื่องนะครับครั้งหน้าบอกกับคุณพ่อนิดนึงครับผม
ครับ
เรื่องแบบนี้ค่อนข้างงงครับ
ครับ
แต่ดีครับผม
ดี
ครับ
เยี่ยมไปเลยจริงๆเดี๋ยว
แต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สะท้อนชีวิตด้วยน่าดูครับเราติดตามถึงตอนสุดท้ายว่าจะเป็นยังไงนะครับน้องชื่ออะไร
ครับ
ชื่อมนัสครับ
มานัททุกวันนี้เราอยู่กับหลวงตา
ฮะ
ครับผม
แม่ฉันเนี่ย อันเป็นที่รักฉันรักแม่เปรียบเหมือนดวงใจของฉัน
อืม
พร้อมได้กับน้องสาวของฉัน
อืม
น้องนิด
น้องนิด
น้องนิด ความรักครอบครัวเราเนี่ยย่อมมีเหตุและผลไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่วันนี้คิดถึงบ้านเหลือเกิน มานัทน้องรัก จะกลับบ้านเลยหรือว่าจะอยู่กับหลวงตาก่อน
ครับพี่ ผมขออยู่กับหลวงตาก่อนครับ เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวตามพี่นะครับที่บ้าน
ได้
อ่ะ
มีโอกาสไปเที่ยวบ้านพี่ยังไงพี่ฝากหลวงตาด้วยนะเติบโตมากกว่านี้ไม่มีหน้าที่การงานโทรมาหาพี่ต้าพี่ต้ารับคำปรึกษา
อ่า จ้ะ ได้เลย
ได้ครับ
โทรมา
เรามีงานทำหรือยัง
ผมมีตลอด
มีตลอด
ใช่
ครับผม
ผมไปเข็นผักที่โลตัสมา
ครับผมยังไง
ของแท้เลยวันนั้นได้ตังค์ประมาณ3-4 พันต่อวัน เอาทั้งเข็นผักทั้งล้วงกระเป๋าด้วยนะ
รวบเลยทีเดียว
ใช่
อ๋อไม่เป็นไรลูกมีอะไรโทรหาพี่อ่ะดูแลตัวเองนะลูกนะโอเคพี่ฝากหลวงตาด้วยนะ
อ่ะ
ครับขอบคุณครับ
ไปเลยลูกไป
โอเค
เดินทางปลอดภัยนะ
เด็กวันนี้ คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า
ใช่
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วรีบมุ่งหน้ากลับไปหาแม่ฉันดีกว่า
อ่า ใช่
คิดถึงแม่เหลือเกิน
คิดถึงมากๆ
ใครมีแม่ก็ต้องรักแม่
เราเป็นคนรักแม่อยู่แล้ว
ถูกต้อง
อย่าลืมคุณของบิดามารดา
ครับอ่ะ ก่อนจะไปมีคำร้องหน่อยลูกเล่น
จัดไปเลยคุณซัน
สุริยายำสาทยนเอ้ยชนและจะขับมารวยสุริยายำสาทยนเอ้ยชนและจะกลับมารวยคิดถึงคู่ที่เคยอยู่กินนะคิดถึงคู่ที่เคยอยู่กินคิดถึงถิ่นแม่คนสวยป่าชะนีแม่นงแนท
ปานชะนีแม่น้องเน็ตปานชะนีแม่น้องเน็ตแม่กำลังโดนแม่กำลังโดน
เฮ้ยอะไร
แม่กำลังเก็บเห็ดหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยโอ้ละนายนายเอ้
เอ้ยโอละนาหน่อยเอ
้
ย
ย
อสุริยายำสาทยนเอ้ยชนและจะกลับมารวยคิดถึงคู่ที่เคยอยู่กินคิดถึงถิ่นแม่คนสวยป่านชะนีแม่นงนวย
ปานชะนีแม่นงนวยแม่กำลังถอกแม่กำลังถอกแม่กำลังปอกกล้วยหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยโอ้ละนายหน่อยเอ้ย
เอ้ย เอ้ยเออละนาหน่อยเอ้ยสุริยายำสาทยนนะสุริยายำสาทยนเอ้ยชนและจะกลับมารวยคิดถึงคู่ที่เคยอยู่กินคิดถึงคู่ที่เคยอยู่กินคิดถึงถิ่นแม่คนที่ห้วยป่าชะนีแม่คนดี
ปานชะนีแม่คนดีแม่กำลังแหกแม่กำลังแหก
อะไร
แม่กำลังแหกสำลีหรือเปล่า เอ้ยเอ้ยโอ้ละนายหน่อยเอ้ย
เอ้ยนะละนาหน่อยเอ้ยไปเพื่อนไปดีกว่าเดี๋ยวจะลงลีอย่างอื่น
ไปเลยเพื่อน
บาย
ไปแล้ว เราจะเจอพี่น้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไป
พี่น้อย
ตาเร็วตาเร็ว
พี่น้อย พี่น้อย พี่
นี่
น้อยจ๋า
จะร้องไห้ทำไมอ่ะ ศึก
พี่น้อย
ร้องไห้ทำไมน้อง
เกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่
เกิดเรื่องอะไร
ช่วยแม่ด้วยจ้ะพี่
เจอหน้าพี่ร้องห่มร้องไห้ช่วยแม่ด้วยใครทำแม่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
คือกำนันน่ะมาจับตัวแม่ไปแล้วพี่
มันจับตัวแม่ไป ตอนนี้แม่อยู่ที่ไหน
ช่วยแม่ด้วยนะจ๊ะพี่ เดี๋ยวฉันพาไปนะจ๊ะ
แม่ไปทางบ้านกำนันใช่ไหมไป
ใช่จ้ะไป
นำทางพี่ไป ใครทำแม่กูกูไม่ปล่อยไว้แน่
ช่วยฉันด้วยนะไม้ บอย
ได้จ้ะนากาหลง
ทางไหนอะ
ไปทางนี้จ้า
เร็วรีบนำทางพี่ไปพี่จะช่วยแม่ไป
ก้าวขึ้นค่ะ
แม่อยู่ที่ไหน
บอกของเรื่องบนดิ
รีบนำทางพี่ไป
ไม่ให้สบายใจเลยกำลังกินก๋วยเตี๋ยว
เร็ว
ข้างบนใช่ไหม
กูวิ่งมอง
เอา
ถึงยัง
แม่อยู่ที่ไหน
ถึงบ้านกำนันแล้วจ้ะพี่ นี่แหละบ้านกำนัน
ไม่เป็นไรตานี้บอดตาหน้าค่อยเล่นใหม่
บ้านกำนัน
ฮะ
แม่
เหรอไม่ใช่ไพ่เหรอขอโทษ
แม่ ฉันน้อยกลับมาแล้วแม่
น้อย
แม่
น้อย
ทำไมแม่ถึงตาบอดอะจ๊ะ
โอ้
น้อยจริงๆเหรอลูก
ทำไมแม่ถึงเป็นแบบนี้
แม่
น้อย
ใครทำแม่ ทำไมดวงตาแม่เป็นแบบนี้ใครทำแม่บอกพี่มา
น้อย บอย
แม่บอกน้อยมาใครทำแม่
บอย
บอยบอยไอ้บอย
ฮะ
มึงทำแม่กูไอ้เวน
น้อย
ไอ้บัลไลมึงเหยียบจับตัวจับตัวมันจับตัวมันจับตัว
สบายดีจ้ะแม่
มึง
มันมาจับตัวมันไอ้ใต้ตัวแม่ใครทำแม่ใครทำแม่
มันอยู่ไหน
น้อย
ใครทำแม่แม่
อะไรอะ
น้อย
มันใช่ไหม
อะไร
ไอ้น้อยใช่ไหม
กระทืบมันกระทืบมันมึงทำแม่กู
มึงฟังกู มึงฟังกู
มึงเคยฟังแม่กูไหมไอ้เรื่องมึงรู้จักไหมแม่กูอ่ะ
พี่ไปไหนลูก
ไม่ใช่จ้าไม่ใช่
มึงเคยเห็นผลไหม
น้อยไปไหนอะ
จ้า พี่น้อยไม่ใช่จ้า
ฟัง
มึงทำแม่กู
มึง
มึงทำแม่กู
ไม่ใช่จ้าไม่ใช่จ้า
ฟังกูก่อนฟังกูก่อน
ไม่ใช่จ้า
มึงจำไว้
ฟังกูก่อน
มึงจำไว้
พอแล้วจ้าพอแล้วจ้า
ฟัง
ไม่ใช่จ้า
น้อยลูก
โอ้โห
ไม่ใช่จ้าไม่ใช่จ้า อย่าไปทำพี่เขาเลยค่ะ
ฮะ ไม่เคยให้สบายใจ
ไม่ใช่จ้า
น้อยอยู่ไหนลูก
ใช่ตรงนี้แม่
พี่น้อย
ไอ้บอยไปทำแม่ทำไมอ่ะ
ใครทำแม่
มึงทำแม่กูทำไม
ใช่
ไม่ใช่จ้า
เดี๋ยว
ไม่ต้องพูดกู
ก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
มึงทำร้ายผู้หญิงเหรอไอ้บอย
ทำไรไงอ่ะ
มึงเห็นแม่กูเป็นเพศสตรีไหม
มึงฟังแม่มึงก่อนดิ
มึงควักดวงตาแม่กูทำไมอ่ะ
น้อยลูก
ไอระยำ
ฟังแม่ก่อน บอ
ฮะ
ยเล่าให้น้อยฟังหน่อยสิ
เล่าไม่ได้หรอกผมกินแสงโสม ไอ้เฮียเนี่ยกระดึงจัง
ไอ้บอย มึงจงเล่าให้กูฟัง
ครับผม
ทำไมแม่กูถึงตกอยู่ในสภาพแบบนี้
ระนาดคลอ อบ นี่เอาตูดกูไปเล่นที่บ้านไหม ฮะฮะเฮียเก่งตะคริวจะกินอยู่แล้ว
มีใครอยู่ข้างในไหม
ไอ้บอย ไม่ใช่ถ้ำศรีวิไล นี่เขาหามึงมาได้ลิเกหามึงมาฆ่าเนี่ย นี่มึงใครเนี่ย
กูจำไม่ได้ว่าใครมันมีใครจำกูได้ไหมเนี่ย
ตอนไม่เย็นแต่งตัวหรอ
บอย
คลอ
เล่าให้น้อยฟังทีสิมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย
ทำไมแม่กูถึงตกอยู่ในสภาพแบบนี้มึงเล่าให้กูฟัง เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแบบนี้เหรอวะไอ้บอย
ยังไม่ได้เล่าเลย ฟังแม่ดีๆฟังพูด ทุกสิ่งทุกอย่าง มีคนคนเดียวเลย คุณนายลินิน เป็นคนสั่ง ให้กำนัน จกดวงตาคุณแม่
หมายความว่า ไอ้กำนันสัตว์ กำนันสด
สดลูกสด
กูก็ติด
มันทำแม่กู
นี่กูสั่งส้มตำไปนานยังไม่ได้แดกเลยอ่ะ
พร้อมกับอีเจ๊นี่ลุย
ใช่
ข้างไข่
ใช่
ฮะ
มึงทำร้ายดวงตาแม่กู
ใช่
ชีวิตมึง
มึง
ต้องตายไปข้างกับกู
อีพ่อลุง
เขาพูดอะไรไว้เพชร
เอาเถอะ นับแต่แบบนี้เป็นต้นไป
ใช่
ถ้ากูไม่ได้ดวงตาไอ้กำนันสดกลับมาแล้วก็
โอเค มึงเจอกู
มึงไม่ต้องเรียกกูว่าคนมึงจำไว้
ไอ้สัตว์
ใช่ ฮะ
ไอ้สน
สนไอ้สนไอ้สนไอ้สน
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะจ๊ะ
ไอ้เบนนั่งหงอยเลยเฮีย
ไอ้น้อยเจ็บแสนเอ้ยสุดแค้นใจเอ้ยไอ้กำนันโสดมึงต้องตาย
เรื่องราวเป็นไงติดตามรับชมครับ ยิ่งดึกยิ่งง่วง
เออเออ เออเออชดใช้กรรมเออที่ทำแม่
พาแม่ไปพาแม่ไป
ระวังตัวด้วยนะพี่
พี่ฝากแม่ด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วง
พี่ไปจัดการมันเอง
พาแม่ไปดัดตาก่อน ไป
ไปแล้ว
กูต้องไปด้วยเหรอ
โลโล